เอาละครับไปกันที่หวยโควิดประจำวันที่
13 กรกฎาคม 2564 นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะยังอยู่ที่ 8,000 นะคะตัวเลขที่ออกวันนี้คือ 8,685 รายคือผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ 56 รายค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกๆครอบครัวกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากพิษโควิดค่ะ
ประเทศไทยในทีนี้เป็นอะไรไปก็ไม่ทราบคนไทยในทีนี้คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบ ผมสังเกตนะทุกๆเช้าทันทีที่มีการประกาศตัวเลขคนติดเชื้อรายใหม่คนตายรายใหม่ ทำไมจึงมี เสียงสวนขึ้นมาทันที เชื่อได้ไหมเนี่ย
แต่วันนี้ไม่ได้มีเสียงสวนละอยากรู้ไหมวันนี้เขาทักด้วยอะไร
ครับ
สาบแช่งมาเลยเดี๋ยวนะตะกี้เห็นีแวบๆเลย
เด๋ยว
มาเลยนะตะกี้
สาปแช่งคนค้าความตาย
ใช่
สาปแช่งคนหาผลประโยชน์จากวัคซีน
นี่ ใครกีดกันนำเข้าวัคซีนขอให้มันจุดจุดจุดหาย
โอเคพอแล้ว ด้วยความเคารพนะฮะย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นิดหนึ่ง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม ทันทีที่ภาครัฐประกาศอะไรแถลงอะไรตัวอย่างเช่น ยอดคนติดคนตายประจำวันอย่างเช่นวันนี้ ยอดติดลดลงเหลือแค่ 8,600 ยอดคนตายลดลงเหลือแค่56 50 กว่า ที่ผมบอกว่ามันมีเสียงสวนตั้งแต่เช้าเลยนะ
จริงเหรอ
เต็มสองรูหูเต็มสองรูหูเลย
จริงเหรอ ใช่เหรอ
เขาบอกว่าจริงครับป่ะ
ใช่เหรอ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมปรากฏการณ์อย่างนี้น่าเป็นห่วง เมื่อไร
ไม่เชื่อ
ที่ภาครัฐพูดอะไรและถูกสวน
ไม่เชื่อ
เมื่อไรที่ภาครัฐนำเสนอข้อมูลอะไรและถูกตั้งคำถาม ด้วยความเคารพ มันเหนื่อยสังคมนั้นมันเหนื่อย และคงสะท้อนปรากฏการณ์ที่น่าเป็นห่วงให้ผู้มีอำนาจได้รับทราบก็แล้วกันนะครับจะหยิบฉวยไปปรับใช้ จะหยิบฉวยไปสังเคราะห์สถานการณ์อย่างไรก็สุดแต่ใจกันแล้วกันหน้าที่ของเราก็แค่นี้
มีคนฟ้องมา
ว่า
สาธารณสุขไม่ยอมมาตรวจนะคะทั้งที่แจ้งว่าในโรงงานมีคนติดเชื้อโควิดตอนนี้โรงงานก็ต้องจัดการด้วยการจ้างเอกชนเข้ามาตรวจให้พนักงานแทนดีแล้วล่ะค่ะช่วยตัวเองดีกว่านะคะจะได้รู้ใครติดไม่ติดแล้วแยกก่อนเพราะว่าถ้ารอขั้นตอนมันช้า
มีปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
เถ้าแก่ควักเนื้อ
ก็ต้องควักอ่ะ
จ้างแลบเอกชนจากข้างนอกเข้าไปตรวจหาโควิดคำถามก็คือผลจากแลบนั้น ระบบโรงพยาบาลยอมรับไหม
ตอนนี้เขาไม่สนแล้วคุณดนัยว่าโรงพยาบาลจะรองรับไม่รองรับเพราะว่าถึงต่อให้ระบบรองรับเตียงก็ไม่ได้มีให้แต่ขออยากรู้ก่อนว่าติดไม่ติดจะได้แยกถูก
เอาด่านแรกก่อนเขาจะปฏิเสธนิ่มๆแลบนี้ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์หรือไม่
ไม่รับรองไม่เป็นไร
แลบนี้ใช้วิธีการตรวจใช้วิธีล้วงควักวิธีเจาะ
อะไร PCR
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ที่เป็นวิธีการที่กระทรวงวิทยาศาสตร์กรมควบคุมโรครับรองหรือไม่ยังมีรายละเอียดเยอะนะ
ก็ไม่เป็นไร เขาไม่รอละ
ปัญหาก็คือเมื่อเจอคนติดเชื้อส่งต่อไปไหน จะเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลได้หรือเปล่าล่ะ
แล้วมีไหมไอ้ที่ระบบนะตอนนี้มีให้ไหมมีให้ไหมมีเตียงให้ไหม
ไม่ทราบ เข้าสู่ประเด็นนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมติดใจจากเมื่อวาน
ได้
หลังจากจัด Facebook Live จำได้ไหมก่อนปิด Facebook Live คุณดนัยพูดถึงอะไรพูดถึงกินเอแคร์6ชิ้นใช่ไหม
ใช่
นี่เขายังไม่จบต่อเนื่องมาถึงวันนี้หลังจากจบรายการนี่คนถอดรหัสกันเยอะมะ พยายามจะถอดรหัสตรรกะกิน <laughs> ขำจริงๆเลยกินเอแคร์6ชิ้นมันเกี่ยวอะไรกับ 3คนบวก1อำนาจ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คืออย่างนี้
คิดกันเยอะคิดกันเยอะคุณดนัย
อย่าคิดเยอะไม่เอาพอแล้วไม่มีอะไร คืออย่างนี้ครับ
เคลียร์หน่อยซิเรื่องเอแคร์
เมื่อวานก่อนที่จะจัดรายการไลฟ์สดนะครับด้วยความหิวโซเลยโหยด้วย น้องๆก็เป็นห่วงจะตายซะก่อนน้องๆก็เอาเอแคร์ใส่กล่องมา6ชิ้นด้วยความตะกะและหิว
เสิร์ฟเอแคร์6ชิ้น กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
กินคนเดียวมัน6ชิ้นเลย ในบัดดลผ่านไปครึ่งชั่วโมงมันเกิดอาการอืด มันเกิดอาการอืดถึงคอหอย
ค่ะ
รู้สึกทั้งเนื้อทั้งตัวไม่สบายเลย ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ไม่เกี่ยวกับ3คนกับ1อำนาจใช่ไหม
ก็
<laughs> คิดกันเยอะ
ถ้าจะจับโยงก็สุดแต่ใจเอาขึ้นอย่างนี้กลับมาตรงนี้ดีกว่าไหม
อ่ะมาประเด็นนี้ดีกว่า
ย้อนกลับไปเมื่อวานเกิดอาการกลับลำ360องศา
ค่ะ
ผมหมายถึงบรรดาอาจารย์หมอทั้งหลายผมหมายถึงกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องวัคซีนเหรอ
โอ้
หรือเรื่องอะไร
เยอะเลยเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
ประธานในที่ประชุมก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านรัฐมนตรีอนุทินท่านรองนายก
ซ้ายขวาหน้าหลังในห้องประชุม และรวมถึง
หมอ
ประชุมผ่านระบบซูมระบบ video conference ซึ่งอยู่ตามทิศทางต่างๆนั้นนะฮะก็ประกอบด้วยบรรดาอาจารย์หมอ
conference
และข้าราชการระดับอธิบดีกรมหลักๆสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิด อยู่กันครบนะในที่สุด ก็ได้มีมติ4ข้อที่ถือเป็นการกลับลำครั้งสำคัญในแวดวงสาธารณสุขของประเทศไทย
ค่ะ
กลับลำแบบ ไม่ทราบว่ามีใครเขินบ้างไหมเนี่ย ข้อที่1ยอมรับว่า ครั้ง มติข้อที่1นะ
ค่ะ
ยอมรับว่าซิโนแวคมันอาจจะมีปัญหา ดังนั้น
เชื้อมันกลายพันธุ์ไง
ใครก็แล้วแต่ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้า ได้รับซิโนแวคไปแล้ว2เข็ม
ใช่ตั้งแต่มีนาเมษา
มันควรจะมีการ booster dose ก็คือต้องมีเข็มที่
ค่ะ
3และเข็มที่3นั้นต้องไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่
ไม่ใช่เชื้อตายไม่ใช่ซิโนแวค
ต้องไม่ใช่ซิโนแวค
ใช่ก็ต้องเป็นเนี่ย viral vector หรือไม่ก็ mRNA นะคะก็จะมีเนี่ยแหละณตอนนี้ก็เหลือแต่แอสตราเซเนกาบ้านเราที่มีอยู่
เข็มที่3ต้องไม่ใช่ซิโนแวคเข็มที่3หลายคนเรียกร้องไฟเซอร์ปรากฏว่ามติเมื่อวานออกมาแบบรักษาหน้าตัวเองนิดนึงเข็มที่3ต้องเป็นแอสตราแต่ถ้าอยากจะได้ไฟเซอร์ก็
ยังไม่มา รอ
รอเมื่อไหร่ไม่ยืนยัน
ไม่ยืนยันใช่
แต่ประธานโทษฮะไอ้เข็มที่3แอสตราเนี่ยมีฉีดให้เขาแล้วนะ <laughs> ตอนนี้มีฉีดให้เขาแล้วนะ
เขาขอเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นคนทั่วไปรอก่อน
โอเคโอเค โอเคมติข้อที่2แต่ฟังดูอย่างนี้ชาวบ้านทั่วๆไปที่ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มก็หนาวนะ
เหวออ่ะ
มติข้อที่2หนักกว่านั้นอีก
ใช่สลับชนิดฉีดได้ละ
ปรับสูตรการฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะ
ปรับสูตรการฉีดวัคซีนเข็มที่1ถ้าเป็นซิโนแวคเข็มที่2ต้องเป็นแอสตรา
แอสตราเซเนกาจะห่างกัน 3-4 สัปดาห์
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นต่อไปหลังจากนี้ก็จะได้ซิโนแวคเข็มแรกเข็ม2ก็จะน่าจะเป็นแอสตราเซเนกาละ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะ3
ถูกต้อง ข้อที่3ต่อไปนี้จะยอมรับวิธีการตรวจหาเชื้อแบบที่เขาเรียกกันว่า test kit
ค่ะ
test kit รายละเอียดเป็นอย่างไรช่างมันเถอะครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันเพราะจะไปรอตรวจ
เดี๋ยวว่ากัน
RT-PCR มันนานและคิวมันยาวเหยียดมันรอข้ามคืนมันก็ไม่ไหวจะเคลียร์ไง
มติข้อที่4
ค่ะ Home Isolation
ต่อไปนี้ จะแก้ปัญหาเตียงขาดเตียงวิกฤตด้วยแนวทางที่เรียกว่า Home Isolate ก็คือพักรักษาตัวที่บ้าน
กักตัวที่บ้านกักตัวที่บ้าน
พักรักษาตัวที่บ้าน
กักตัวที่บ้านคุณ
และ Community Isolation ก็คือ
ค่ะ แยกกักในชุมชน
ก็แยกกักตัวในชุมชนแยกกักตัวที่บ้านไม่ work พื้นที่ไม่พอใช่ไหม
กักตัวในชุมชน
ก็แยกกักตัวในชุมชนหมายความว่าในแต่ละชุมชนก็จะมีศูนย์พักคอย
ใช่ถ้าสมมติบ้านไม่เอื้อ
จะมี Community Isolate ไว้รองรับ
ใช่
กักตัวที่บ้านไม่ได้ก็กักตัวที่เนี่ย
ชุมชนต้องจัดนะคะพื้นที่สำหรับกักตัวเพราะว่าบ้านบางบ้านก็ต้องบอกเลยไม่เอื้อจริง
ผมขี้เกียจจะย้อน รัฐบาลขี้เกียจจะย้อนบรรดาอาจารย์หมอทั้งหลาย ออกนโยบายไปเนี่ยคิดถึงภาคปฏิบัติหรือยังฟังก์ชันได้หรือเปล่าและจะฟังก์ชันกันเมื่อไหร่เรื่องศูนย์พักคอยในชุมชนนั่นแหละแต่ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ชุมชนคิดต่อ
แต่ว่าใน4ข้อนี้ข้อที่จี๊ดที่สุดแล้วก็พรึมเงินทั้งเมืองพรึมหมายถึงบ่นพรึมหรือสรรเสริญพรึมนะพรึมกันทั้งเมืองก็คือ ข้อที่2สลับวัคซีนฉีด ฉีดวัคซีนสลับชนิด
ค่ะ
ที่1
ซิโนแวค
คือเข็มที่1ถ้าเป็นซิโนแวคเข็มที่2ต้องเป็น แอสตรา
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ฉีดเนี่ยซิโนแวคไปแล้วครบ2เข็มก็ต้องซ้ำเข็มที่3ด้วยแอสตรา
แต่รอก่อนนะเดี๋ยวขอเป็นบุคลากรด่านหน้าก่อน 7-8 แสนคนก่อนบุคลากรด่านหน้าต้องให้เขาก่อนเพราะเขาเสี่ยง
มติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อวานให้ทุกโรงพยาบาล ถือปฏิบัติทันที ปรับสูตรการฉีดวัคซีนเดี๋ยวนี้ และไอ้คนที่ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มทำไงอะ
ก็รอไงเดี๋ยวรอเขาจะประกาศเดี๋ยวเขาจะให้ฉีด บูสต์เข็ม3รอสักครู่
ในบัดดลปฏิกิริยาก็เกิดขึ้นทันที
ครู่ใหญ่ๆ
ยกตัวอย่างเช่น คุณบุ้งใบหยก
ใช่
คุณบุ้งใบหยกเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าสัวพันเลิศใบหยก
พันเลิศใบหยก
เป็นลูกสาวเจ้าสัวพันเลิศใบหยกลูกสาวตระกูลใบหยก
เป็นภรรยาเวฟสาลินดารานักแสดง
เป็นภรรยาของดาราด้วย
เวฟสาลินไง
คุณบุ้งใบหยก ได้ เกี่ยวเอาพาดหัวข่าวของ น่าจะมติชนมั้ง
ค่ะ
มาโพสต์ในเข้าใจว่าเป็น IG ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใน IG ของบุ้งเอง
ใช่แล้ว
พาดหัวข่าวที่เกี่ยวมาโพสต์ใน IG ของบุ้งเองนั้น
พาดหัวตัวโตๆว่าด่วน
ว่า
ด่วนยกเลิกใช้ซิโนแวค2เข็มปรับสูตรใหม่ฉีดซิโนแวคบวกแอสตราสั่งทุกโรงพยาบาลเริ่มทันทีเท่านั้นแหละ
เข้าใจว่าบุ้งใบหยกเนี่ยเขาฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็ม
ใช่เขาครบแล้ว2 เข็ม
ดังนั้นจึงโพสต์ใน IG ของตัวเองด้วยข้อความดังต่อไปนี้
อ้าว พวกคนที่เข็ม2ไปไงต่อล่ะทีนี้เริ่มจองเริ่มหาวัคซีนกันใหม่จ้ามิหน้าภูมิแทบจะไม่ขึ้นเลยแถมผ่านไปครึ่งเดือนตรวจอีกทีลดเกือบหมดแล้ว
แท็กพลันยูจอมกวน ประจำทศวรรษนี้นะ
ทศวรรษนี้เลยเหรอ
แท็กพลันยูก็แซวเลย
แล้ว
แล้วที่ผ่านมาเรียกว่าอะไรจ๊ะหมายถึงไอ้ที่ฉีดไป2เข็มน่ะ ก็บุ้งบอกว่าไอ้ฉีดครบ2เข็ม ผ่านไปครึ่งเดือนไปตรวจภูมิอีกที
ลดเกือบหมด
ภูมิมันลดเกือบจะไม่เหลือเลยเฮ้ย แค่ครึ่งเดือนนะ
ตามนั้น
อยู่ๆคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ มีมติ
ปรับสูตร
เปลี่ยนสูตรการฉีดวัคซีนสั่งให้ทุกโรงพยาบาลถือบัตรทันทีเข็มที่1ฉีดด้วยซิโนแวคเข็มที่2ต้องเป็นแอสตราเท่านั้นแสดงว่าฉีดซิโนแวค2เข็มมันไม่ work มันไม่ใช่ใช่ไหม ก็แง่ละมันก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น
ถ้ามันใช่มันต้องไปต่อได้สิ
มันไปต่อไม่ได้แสดงว่าเพิ่งจะมายอมรับว่ามันมีปัญหามันไม่ work
หรืออีกอันนึงก็วัคซีนมันกลายพันธุ์ไงเชื้อมันแรงขึ้นมันเลยเอาไม่อยู่เดิมมาเอาอยู่
วัคซีนมันกลายพันธุ์ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เชื้อมันกลายพันธุ์ เชื้อโควิดมันกลายพันธุ์ไงเลยเอาไม่อยู่
ใจเย็นๆใจเย็นๆอีกหนึ่งคนครับ
ขออภัยวัคซีนกลายพันธุ์ไม่ได้เนอะ เชื้อมันกลายพันธุ์ไง
อีกหนึ่งคนครับก็คือเมพิชนาธ
ไม่ค่อยเห็นเธอโพสต์อะไรนะแต่เธอก็แบบเบาๆแรงๆสวยมากนะเคยเจอตัวจริงผิวสวยๆ
ซูฉีเมืองไทยฉายาเธอก็คือซูฉีเมืองไทย นะ เมพิชนาธเธอก็ไปฉีดซิโนแวคมา2เข็มเช่นกัน
ใช่แล้ว
ในบัดดล เมื่อรับทราบข่าวมติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติ เธอก็โพสต์ภาพของเธอในอิริยาบถเอาตัวโผล่ออกนอกประตูรถออกหน้าต่างรถแล้วเธอก็ชูแล้วก็โบกมือ
ใช่
แล้วเธอเอาภาพเนี้ยมาโพสต์ใน IG เธอแล้วเธอก็มีข้อความประกอบว่า
เอาข้อความแรกก่อนนะ
เอาข้อความแรก
โควิดก็กลัว ตังกักตัวก็ไม่มี
นั่นแน่
อันนี้เหมือนหยอกหยอกแสบๆคันๆเล็กๆอ่ะ
ระดับเมพิชนาธไม่มีตังกักตัวนะ
หยอกไงหยอกไง
โอเคโอเค
หยอกหยอกหยอก
โอเคข้อความต่อมาครับ
ไหนไหนใครฉีดซิโนแวค2เข็มยกมือขึ้น แฮชแท็กเขายกเลิกแล้วอ่ะ
เมพิชนาธ ยกมือก่อน
ก็ว่าจะไม่ด่าแฮชแท็กต่อนะก็ว่าจะไม่ด่า
อีกทีนะไหนใครฉีดซิโนแวค2เข็มยกมือขึ้น แน่นอนที่สุดเมื่อโพสต์มาถึงตรงนี้ เมเธอยกมือเป็นคนแรกเลยแล้วเธอก็โพสต์ต่อว่าแฮชแท็กเขายกเลิกแล้วว่ะ แล้วแค่แฮชแท็กอีกที
ก็ว่าจะไม่ด่า
ก็ว่าจะไม่ด่า
อย่าด่าเลยเพราะคนอื่นด่าเยอะแล้วคุณเมย์
นะเอานะเอานะเอานะ เอานะเอานะ ใจร่ม
ไม่ต้องไปอ่านเม้นต่อนะเน้นต่อเนี่ยสนั่นหวั่นไหวแน่นอน
โอ้ ก็คือถ้ามีมติอย่างนี้เท่ากับในทางวิชาการในทางหลักการยอมรับว่าซิโนแวคแม้กระทั่ง2เข็มมันก็มีปัญหา ว่ากันที่จริงเขาก็เตือนเรื่องซิโนแวคมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ว่ากันที่จริงเขาก็เสนอมาตั้งนานแล้วฉีดสลับชนิด อันน่ะเข็ม1ซิโนแวคก็ไปแล้วใช่ไหมเข็ม2ต้องสลับชนิดนะอย่าซ้ำด้วยซิโนแวค
ผลเพิ่งออกผลเพิ่งออก
ปรากฏว่า มีบรรดาอาจารย์หมอหลายคนทีเดียวรวมถึงผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขดาหน้าก็ออกมาปกป้องซิโนแวคจนกระทั่งเขานินทากันปกป้องจังไอซิโนแวค ประทานโทษนะ ก่อนที่จะมีมติ เมื่อวานมีมติใช่ไหม
ใช่เมื่อวานประชุมไงประชุมเมื่อวานไง
อังคารสัปดาห์ที่แล้วคณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติอนุมัติจัดซื้อซิโนแวคอีก 10.9 ล้านโดส
6,000 กว่าล้านบาท
6,000 กว่าล้านจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งอาทิตย์หน้า
อีกครึ่งหนึ่งต้องจ่ายอาทิตย์หน้า
หรือเปล่า
ซื้อทำไม มีคำถามทันที
ซื้อมาฉีดเข็มหนึ่งไง
เอาเหรอ
ซื้อมาฉีดเข็มหนึ่งไงแล้วแอสตราเข็มสองไง
แอสตราเข็ม2มีให้ฉีดหรือเปล่าแอสตรา
เดี๋ยวก็รอสิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่จนป่านนี้แอสตราเซเนกามันยังไม่กล้าตอบประเทศไทยเลยนะว่าในเดือนกรกฎาจะส่งมอบได้กี่ล้านโดส
แต่ได้ของญี่ปุ่นแล้วไงเมื่อวาน
ของฟรี
ของฟรีมาก่อนไงอย่าไปคิดเลยมากฟรีเฟอร์ไม่ฟรีรับหมด
ล้านหนึ่ง เข้าใจล้านหนึ่งพอไหมอ่ะ
ไม่พอหรอก แต่ดีกว่าไม่มาไหมล่ะ
แต่เขาตั้งคำถามว่า
10 ล้านโดสใช่ไหม
เขาตั้งคำถามว่าไอ้10 ล้านโดสตามสัญญาซื้อขายกับแอสตราเซเนกาน่ะมันจะมาเท่าไหร่
มาไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง
มา5 ล้านนี่ปราณี
เดิมมา 4
แว่วๆว่าจะเดือนนี้จะส่งมอบไม่ถึง5 ล้านโดสแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เดิมบอกมา4แล้วบอกเดี๋ยวจะให้ได้ถึงสัก 5
booster dose หมายความว่าฉีดเข็ม3ซ้ำเข็ม3ให้บุคคลด่านหน้า ประกาศเลย
7-8 แสนคน
ซ้ำด้วย แอสตราเซเนกามีฉีดให้เขาหรือเปล่า อย่างที่2นะต่อไปนี้ทุกโรงพยาบาลปรับสู่การฉีด เข็ม1ซิโนแวคฉีดแล้วฉีดเลยจบแต่เข็ม2ต้องซ้ำด้วยแอสตราให้ถือปฏิบัติทันที มีฉีดให้เขาหรือเปล่า เดี๋ยวเถอะดราม่าเกิดอีก
อ่ะ
เดี๋ยวเถอะดราม่าเกิดอีก
มาหน่อยนะวัคซีนรีบมารีบมาหน่อยนะแอสตรา
ใจร้ายจังแอสตราเซเนกาอ่ะพอละ
ส่วนไฟเซอร์ฟรีก็รอนะถ้าปราณีสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าก็อาจจะมาได้ยังมาไม่ถึงนะ
วุ่นวายจังคือนโยบายออกไปเหอะ นโยบายออกไปเหอะ
ทำไม
แต่มันจะตายด้วย เรื่องของวัคซีนถ้าวัคซีนไม่มาทุกอย่างจบเลย
ใช่
แล้วถ้าวัคซีนที่ได้มามันไม่ใช่ก็จบอีกเช่นกัน
ค่ะ
นี่เขายังคาใจกันอยู่นะ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งอนุมัติซื้อ 10.9 ล้านโดส 6,000 กว่าล้านบาทจ่ายเงินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ซิโนแวค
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 มาเมื่อวานคล้อยหลังยังแค่อาทิตย์เดียวมีมติ ปรับสูตรต่อไปนี้ไม่ฉีดซิโนแวค2 เข็มละ เอา ผมว่า คนฉีดซิโนแวคไปแล้ววันนี้วิ่งพล่านเลยนะเนี่ย
ดูแลตัวเองดีๆ
เอา
เอางี้ละกันดูแลตัวเองดีๆเยอะถ้าอยู่บ้านได้อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน
โอเค